ครับ สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งแล้วนะครับ วันนี้จากคลิปที่แล้วนะครับ เราพูดถึงกรมบังคับคดีหน้าที่นะครับ มาคลิปนี้นะฮะเราจะมาดูขบวนการบังคับคดีนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ ซึ่งคดีที่ขึ้นถึงศาลนะครับ แล้วตัดสิน ถึงที่สุดแล้วนะครับ ก็จะมีคำสั่งศาลนะครับ ออกมาให้ทำการอายัดและยึดทรัพย์ของจำเลยในคดีนะครับ เพื่อนำไปขายทอดตลาด แล้วนำเงินที่ได้มาใช้หนี้แก่โจทก์นะครับ อันนี้ทางโจทก์นะครับก็จะดำเนินการในส่วนของบังคับคดีก็คือเอาคำสั่งของศาลนะครับ ไปถึงบังคับคดีแล้วก็ตั้งเรื่องสืบทรัพย์ แล้วก็อายัดทรัพย์ของจำเลยนะครับ เมื่อสืบทรัพย์ได้แล้วนะครับ ได้ทรัพย์มาแล้วก็นำทรัพย์นั้นมาขายทอดตลาดนะครับ โดยการประมูลนะครับ เมื่อประมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วได้เงินนะครับ ก็จะนำเงินนั้นไป คืนให้